มาข้อต่อมา หัวข้อ Circle of Curvature and Radius of Curvature หัวข้อบางคนก็ไม่รู้แล้วมันคืออะไร ไม่รู้เหมือนกันนะ มันก็เหมือนกับมีเส้นโค้งเส้นหนึ่ง แล้ว รู้ใช่ไหมว่าดิฟเส้นโค้งแล้วก็ได้ t แล้วพอดิฟอีกทีก็จะได้ n เข้าใช่ป่ะ แล้วเราก็จะได้เป็นวงกลมมาประมาณนั้น แล้วไอเนี่ยวงกลมเนี้ยมันก็จะมีรัศมีเป็นโล โดยที่โลเนี่ยจะมีค่าเท่ากับ1ส่วน k 1ส่วนคัปป้า รูปแบบประมาณนั้น ไม่ต้องรู้อะไรมากหรอก คือข้อนี้ให้รู้แค่ว่า รู้โลแค่นั้นนะรู้ค่าโล โลคือ1ส่วน k โลคือค่าของ รัศมี รู้แค่นี้แหละ เราก็ทำโจทย์ได้แหละ เอาเป็นว่าถ้าเกิดเขาถามว่า ค่า อะไรอ่ะ คราวนี้เขาให้หาอะไร ให้หาวงกลม เวลาโจทย์เขาถามเขาจะถามอะไรเนี่ย โจทย์ข้อนี้ก็ถามให้เขาให้วาดกราฟใช่ป่ะเขาให้วาดกราฟเราก็ต้องรู้ว่า เราจะวาดวงกลมยังไงก็คือเขามีเส้นนี้ให้เราต้องหาคัปป้าให้ได้ก็คือเอา อะไรก็ตามมาที่เขาให้มาเนี่ยเอาไปหาคัปป้า เราทำโจทย์ดีกว่าอธิบายไปก็งงๆเนาะ มาโจทย์ข้อนี้ เขาบอกว่าจงหาและวาดกราฟของ osculating circle ของเส้นโค้งพาราโบลา ที่ y เท่ากับ x กำลังสองที่จุดกำเนิด เขาบอกมาอย่างนี้แล้วแน่ชัดเลย ทีนี้เขาไม่ได้บอกสมการอันนั้นมาว่าใช่ป่ะอะไรฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ใช่ไหมแต่เราหาได้จากอะไร rt ฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ก็คือ xi ใช่ไหม xi คือ เรายังไม่รู้เขาให้ y เท่ากับ x กำลังสองมาเพราะฉะนั้นเราก็ลองแทนไปสิถ้าเกิดเราให้ x เท่ากับ t แล้ว y ล่ะก็เราเอา x เท่ากับ t ไปแทนก็กลายเป็น y เท่ากับ t กำลังสองทีนี้เราก็ได้สมการแล้วสมการมา x เท่ากับ t แล้วก็ y เท่ากับ t กำลังสองเอา2ตัวนี้ไปแทนในนี้ ก็จะได้เป็นฟังก์ชันเชิงเวกเตอร์ กลายเป็น ti x มาแล้วก็บวกด้วย t กำลังสองจาก y t กำลังสอง j ได้แล้วได้ r มาแล้วทีนี้ การที่จะหา k ได้ k เรา kt ก็หาได้จาก 1 ส่วนด้วย ขนาดของ v t แล้วก็ dt dr ใช่ป่ะ dt by dt ทีนี้ ก่อนอื่นเราต้องหา ขนาดของ v ก่อน หา v ก็คือการ diff r diff r ได้อะไร ได้ i diff t กำลังสองได้ 2t j ได้แล้ว ทีนี้ไอ้ตัวนี้ก็เท่ากับ v ด้วย ทีนี้เรายังไม่ได้ขนาดใช่ป่ะเราก็หาขนาด ของ r diff t i ก็เท่ากับ 1 บวกด้วย 2t ทั้งหมดยกกำลังสองก็จะเท่ากับ 1 บวกด้วย 4t ทั้งหมดกำลังสอง ทีนี้เราได้ตัวนี้มาแล้ว ได้ตัวนี้ก็จะเท่ากับขนาดของ v ด้วยกันเช่นกัน ทีนี้เราสามารถหา t ได้แล้ว t เราหาได้จากสูตร r diff t ส่วนด้วยขนาดของ r diff t r diff เราได้ยังหามาแล้วมีค่าเท่ากับ i บวก 2t j ขนาดของมันมีค่าเท่ากับ square root 1บวก 4t กำลังสอง ทีนี้เรามีปัญหาใหญ่แล้ว ปัญหาใหญ่ที่สุดของเราตอนนี้ก็คือการ diff t อีกรอบหนึ่งเพราะมัน dt by dt ใช่ไหม เราก็ต้อง diff อีกทีหนึ่ง เขียนให้มันดูง่ายๆหน่อยก็คือ i 1บวก 4t กำลังสอง บวกด้วย 2tj 1บวก 4t กำลังสองบางคนเห็นงี้แล้วเวลา diff เป็นไงล่าง diff บนลบบน diff ล่างส่วนได้ล่างกำลังสองใช่ไหมแต่มันอาจจะยากไปสำหรับบางคนก็เราสามารถเขียนอย่างนี้ได้ ย้ายอันนี้ขึ้นไป ก็กลายเป็น1 4 t กำลังสองลบ1ส่วน2เข้าใจปะ อันนี้ square root ก็คือทั้งหมดเนี่ยยกกำลัง1ส่วน2แต่พอย้ายขึ้นไปข้างบนกำลังติดลบโอเคนะแล้วก็มี i บวกด้วย 2t 1บวก t ทั้งหมดยกกำลัง1ส่วน2ทีนี้เราก็จะใช้สูตรง่ายขึ้นแล้วหน้า diff หลังบวกด้วยหลัง diff หน้าโอเคป่ะง่ายขึ้น มาดู มาทีนี้ diff t diff ตัวแรกก่อน ตัวแรก หน้า diff หลัง หน้า diff หลังก็คือหน้า 1 บวกด้วย 4t กำลัง2ลบ1ส่วน2 diff หลัง อันนี้คือ1ใช่ป่ะ diff 1ได้ 0 บวกด้วยหลัง diff หน้า หลังคือ 1 ใช่ป่ะ diff หน้า diff หน้าคือ diff มาแล้วกำลังลบ1ส่วน2ให้มัน diff มาข้างหน้าก็1ส่วน2ตัวเดิม แล้วกำลังก็ลบลงไป1ใช่ป่ะ1ส่วน2ลบไป1ก็คือลบ3ส่วน2แล้วอย่าลืม diff ไส้ด้วย สอนไปแล้วนะ diff ไส้ diff ยังไงไปอ่านเอาย้อนหลัง diff ไส้ก็คือ diff 1ได้0 diff 4t กำลัง2ได้ 8t อันนี้คือตัวแรก แล้วทั้งหมด พจน์ของ i ทีนี้เรา diff พจน์ของ j บ้าง บวกด้วยหน้า diff หลังก็คือ2หน้าใช่ป่ะ อันนี้หน้าคือ 2t diff หลัง diff ตัวนี้ ก็คือลบ1ส่วน2บวกด้วย 4t กำลัง2ลบ1ส่วน2ลบ3ส่วน2 diff เนี่ย diff ลบ1ส่วน2ลงมา กลายเป็นลบ1ส่วน2แล้วก็ลดลงไป1ก็คือลบ3ส่วน2แล้วก็ diff ไส้ 8t เหมือนกันเลย เหมือนอย่างนี้เลย หน้า diff หลัง แล้วก็บวกด้วยหลัง diff หน้า ทีนี้บวกหลัง หลังก็คือ1บวก 4t ยกกำลัง2ลบ1ส่วน2บวกด้วยหลัง diff หน้าใช่ป่ะ diff หน้าคือ 2t diff หน้ากลายเป็น t ถูกไหม เอ้ยไม่ใช่สิ diff 2t ได้2อ่ะถูกแล้ว ทีนี้ก็ โซมาอันนี้0ใช่ป่ะ0ก็ตัด อันนี้2ตัด8ก็4ตัวแรกก็คือลบ 4t ลบ 4t วงเล็บด้วย1บวก 4t กำลัง2ลบ3ส่วน 2i อันนี้คือตัวแรก แล้วอันนี้ก็ อันนี้2ใช่ไหม2ตัด2ก็เหลือลบ 8t กำลัง2บวกด้วยทั้งหมดลบ 8t กำลัง2ลบ 8t กำลัง2แล้วก็1บวกด้วย t 2 4t กำลัง2ลบ3ส่วน2อันหลัง ก็กลายเป็น บวกด้วย2 1บวก 4t กำลัง2ลบ1ส่วน2ในพจน์ของ j ถูกหรือเปล่า2 1ส่วน2ลบ4กำลัง2โอเคถูก นะเดี๋ยวดูวิดีโอต่อไปแล้วกัน อันนี้ยาวแล้ว